เคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามาอยู่กับงานเยอะๆมากๆแล้วรู้สึกมันเฉาอะพอได้กลับไปเล่นปุ๊บเนี่ยเพลงแรกที่เล่นปุ๊บมันรู้สึกแบบเหมือนกับมีระเบิดเกิดขึ้น ในหัวเราในใจเราเอาแบบว่าเฮ้ยนี่สิวะสิ่งที่ขาดไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนร่างกายขาดวิตามินอะไรบางอย่างคือถ้าขาดไปเนี่ยผมว่าเหมือนฆ่าผมทั้งเป็นเลยนะอันเนี้ยก็เลยไม่ได้ฮะมันต้องมี คนที่ก่อตั้งเริ่มเลยก็คือคุณพ่อของพี่แกก็เริ่มต้นมาจากทำงานกับบริษัทอินเตอร์บริษัทหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ได้ธุรกิจตรงนี้มาทำต่อก็มาตั้งบริษัทเองกับ partner คนต่างชาติอีก2คนแล้วก็โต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 ขึ้นมาเรื่อยๆบริษัทนี้ก็ประมาณ30ปีแล้วพี่ก็ gen 2แน่นอนที่บ้านพี่ก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของที่นี่ผู้ถือหุ้นคนอื่นก็เป็น minority ละ ไม่มีนะ <laughs> สุดท้ายมาตกที่ไอ้วินนี่แหละ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้คือคุณพ่อก็เป็นคนที่ run the show มาตลอดคือหุ้นอย่างเดียวแล้วคุณพ่อก็เป็น MD มาตลอดเพราะฉะนั้น operation ต่างๆเนี่ยระบบต่างๆที่อยู่ในบริษัทนี้ก็คุณพ่อเป็นคนตั้งไว้รวมทั้งพนักงานต่างๆนี่คือแกก็สอนงานมาตั้งแต่เริ่มเลยอะตั้งแต่บริษัทนี้มีคนไม่กี่คนจนตอนนี้ก็ประมาณ300กว่าคนแล้วอย่างที่เรียนไป นี่น่าจะเป็นปีที่10กว่าแล้วนะ12 13 ปีแล้วแต่ว่ามาเริ่มอยู่ในตำแหน่งนี้จริงๆนี่น่าจะประมาณปีที่3คือเราก็ไปอยู่ในแผนกต่างๆไปดูแลลูกค้า account หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับจนเข้าใจงานประมาณหนึ่งบวกกับว่าเราก็ไปอินเรื่องดนตรีมาตลอดตั้งแต่เราเรียนจบมามันคือความฝันเราว่าเราจะต้องแบบว่าออกเทปมีวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วขาข้างหนึ่งก็ไม่เคยออกจาก FlowCo ไปเลยคือกลับมาเนี่ยคุณพ่อก็ดึงเข้ามาช่วยงานตรงนั้นตรงนี้หน่อยอาจจะขาดคนที่ใช้ภาษาอังกฤษคุยกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงวินเข้ามาทำมาช่วยดูแลลูกค้าตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะพอเข้าใจแต่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรกันบ้างซึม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 มาตลอดจนกระทั่งสักพักหนึ่งดนตรีมันเริ่มจะแบบมันเริ่มจะ take off สวยงามขึ้นเริ่มมีผลงานจริงมีค่ายเพลงเอาเรามีแฟนเพลงที่เอาเรามีงานคอนเสิร์ตเล่นได้เกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็วินก็จะหายไปจากออฟฟิศเยอะหน่อยแต่ก็อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งต้องมีสักวันสองวันที่ต้องเข้ามาฟังการประชุมหรือต้องมีงานค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้เป็นหน่อที่แตกออกมาแล้วไม่เหมือนใครเลยถ้าใกล้เคียงกับการเล่นดนตรีที่สุดอาจจะเป็นคุณย่าที่เป็นนักเขียนอะไรเงี้ยครับคุณพ่อก็นักบัญชีคุณแม่ก็จะไปสายแฟชั่นมากกว่าเรื่องเพลงนี่มันเกิดขึ้นกับเราเองอยู่คนเดียวเลยเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะไปอยู่เหงาๆที่อังกฤษแล้วก็คลุกคลีกับเพื่อนที่เขามาทางนี้แล้วเราก็ชอบเพลงมาตั้งแต่เล็กด้วยก็เลยเล่นดนตรีเขียนเพลงมันก็คงเป็นความฝันทุกคนนะว่าเราอยากจะเอาผลงานของเรานี่ไปให้ค่ายเพลงฟังแล้วก็ดูซิว่าเราจะมีผลงานปล่อยออกมาให้คนฟังแล้วมันสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกมาได้ใช้ได้ครับ จริงๆไม่เคยคุยกันเลยว่าวินจะต้องกลับมาทำหรือจะต้องไปเรียนทางนี้เพื่อจะกลับมาบริหารงานไม่เคยพูดเลยสักคำเดียวก็ไม่มีเลยนะเอาจริงๆคือแบบเอาแค่ถ้าเรียนสายศิลป์ไปเรียนอาร์ตไม่มีกินแน่นอนอย่าเรียนเอาวิศวะแล้วกันเพราะตอนที่บ้านก็ทำมอเตอร์ไซค์อยู่เรามีเป็นตัวแทนให้แบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์นะครับ Triumph Ducati KTM ก็20กว่าปีที่แล้วอ่ะก็ตอนนั้นก็รู้สึกวินก็ชอบมอเตอร์ไซค์ชอบอะไรเงี้ยซ่อมนู่นนี่นั่นได้ไปเรียนวิศวะไหมวิศวะคืออะไรวะ เรียนดูก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จบออกมาก็โอเคก็เลยทำให้ผมมีทั้งด้านที่มีเหตุและผลและด้านที่เพ้อฝันอยู่ในคนคนเดียวกันในสายตาของผู้ใหญ่ที่บ้านคุณพ่อโดยเฉพาะแกก็จะมองว่าการเล่นดนตรีการเป็นศิลปินเป็นนักร้องเนี่ยมันไม่น่าจะหาเลี้ยงชีพเราได้ดีหรือมันอาจจะไม่ได้แบบ sustain ขนาดนั้นแล้วก็น้อยคนมากที่ทำไปแล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแกก็เปรียบเทียบให้เราฟังในตอนนั้นผมก็แบบว่าโอเคแต่เราไม่ได้อยากเป็นแบบพี่เบิร์ดนะเราแค่อยากแบบมีผลงานที่เราอยากจะปล่อยออกไปเฉยๆไอ้ความฝันเล็กๆของเราเนี่ยผู้ใหญ่มองแล้วมันก็ไร้สาระเราก็ไม่กล้าพูดหรอกเราก็แค่แบบโอเคก็ลองดูก่อนก็ได้ทำดูเราก็สร้างของเราไปจนกระทั่งมันชัดเจนขึ้นคุณพ่อก็เห็นเองว่าอะไรเป็นอะไรแล้วแกก็พอเห็นว่ามันไปได้แกก็ไม่ได้แบบ มาขวางอะไรขนาดนั้นนะฮะอาจจะไม่ค่อยได้พูดอาจจะเป็นคนคล้ายๆกันก็คือเขาก็ไม่อยากจะมาปะทะโดยไม่จำเป็นเหมือนกันก็ลองเฝ้าดูดูก่อนเพราะว่าอย่างน้อยผมก็ไม่ได้แบบเหลวไหลคือเราก็มีหนทางของเราชัดเจนเหมือนกันว่าเราทำอะไรอยู่เราก็มีการซ้อมทำเพลงมีการนัดเจอกับค่ายเพลงคุยกันค่อนข้างจะเป็นกิจลักษณะเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้แค่เล่นไปวันๆคือ มันก็ต้องพาดพิงถึงแบบกลุ่มเพื่อนๆคุณพ่อเหมือนกันเพราะคุณพ่อก็ผ่านโลกมาก่อนแกก็เรียนต่างประเทศเหมือนกันแกก็มีเพื่อนที่เป็นนักดนตรีเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันและแกก็พอมาดูว่าเพื่อนๆแกที่มาทางนี้เนี่ยไม่เห็นมีใครประสบความสำเร็จสักคนเป็นที่มาของความเป็นห่วงของเขาว่า เราจะไปอย่างนั้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตัวแกเองก็ไม่ได้มี passion ให้กับเรื่องนี้เหมือนกับเราเพราะฉะนั้นแกก็จะไม่เข้าใจแกก็ตั้งคำถามว่าร้องเพลงซ้ำๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงให้กับคนฟังไม่เบื่อเหรอไม่เหนื่อยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเราเองไม่มีความว่าเหนื่อยเลยไม่มีคำว่าเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียวมันชอบอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานหรืออะไรทั้งสิ้นเลยให้ร้องทั้งวันทั้งคืนก็ได้ในตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วล่ะคือตอนที่เราหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆแล้วก็เล่นได้แบบว่าวันละ 7-8 ชั่วโมงนะก็อยากจะทำให้มันเก่งอยากทำให้มันดีรู้สึกมันเพราะจังอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นพลังของวัยเด็กในตอนนั้นด้วยแล้วก็ประกอบกับเรามีความเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีความแตกต่างมันมีความ unique ของมันสำหรับตลาดเพลงไทยที่เรามีอะไรจะให้กับวงการเพลงไทยเราไปพูดอย่างนี้กับผู้ใหญ่ที่เขามีประสบการณ์มีความสำเร็จเนี่ยเขาก็คงหัวเราะใส่อะเราก็เก็บความเชื่อของเราไว้ข้างในก่อนพิสูจน์ตัวเองออกมาให้ได้ว่าความเชื่อของเราเนี่ยสุดท้ายมีคนเห็นแล้วนะแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะค่อยๆทำมาทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวจนเขาเห็นเองก็กว่าจะเห็นนี่อัลบั้ม2แล้วนะผมว่าก็อัลบั้มแรกผ่านไปก็ 3-4 ปีแล้วอะแล้วค่อยมาเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันมีงานไว้มันได้รับรางวัลไว้มันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันอยู่ใน plan ของคุณพ่ออยู่แล้ว ที่ยังไงต้องไม่ให้มันหลุดออกไปจาก control มากนัก มาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือวิธีการคิดวิธีการบริหาร วิธีการแก้ปัญหา วิธีการปกครองคนอะไรเงี้ยถ้าไม่มีต้นแบบผมว่าผมอาจจะทำได้ไม่เป็นเรื่องพวกนี้เพราะว่าอีกโลกหนึ่งที่ผมรู้จักเนี่ยมันไม่ได้ใช้ skill พวกนี้ผมมันมีแบบพระเดชพระคุณมันมีความเด็ดขาด มันมีการแบบ materialize ว่าอะไรสำคัญสุดอะไรสำคัญรองและจัดความสำคัญให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ดีอ่ะคือผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเราควรจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ว่ะแล้วมันก็ไม่ได้ง่าย มันไม่ได้มาแบบอัตโนมัติเรื่องงานที่บริษัทมันไม่ได้ซีเรียสสำหรับผมขนาดนั้นตั้งแต่ช่วงแรกๆมันค่อนข้างที่จะหนักไปทางดนตรีมากกว่าด้วยซ้ำคือแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมคำพูดคำจาไลฟ์สไตล์การตื่นนอนนี่เทไปทางนั้น 80-90% อย่างที่บอกแต่ก่อนผมเป็นคนใส่รองเท้าแตะกางเกงเลเสื้อยืดนะอะไรอย่างเงี้ยผมฟูแบบปล่อยหนวดปล่อยเคราแย่กว่าตอนนี้เยอะคือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะสามารถเดินเข้าไปหาลูกค้าที่บริษัทน้ำมันได้ ถ้าพูดให้มันชัดๆเล่าเรื่องยาวๆให้มันสั้นเลยเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นจากการจากไปของเพื่อนผมทำให้ผมรู้สึกว่าก็ในเมื่อตอนนี้มันเหมือนกับเรือแตกอะเรือ Sqweez Animal ผมมันแตก ก็คงต้องกระโดดไปใส่ขึ้นไปอยู่บนเรือลำใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งก่อนมั้งหรือเอาตัวเองออกมาจากปัญหานั้นก่อนเพื่อจะดูว่าเราควรจะต้องซ่อมมันยังไงแต่ถ้าเรายังอยู่บนเรือนั้นผมว่ามันคงไม่ดีอ่ะมันคงแบบทุลักทุเลน่าดูอะไรเงี้ยก็เลยถอยออกมาห่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเราก็มีอีกด้านหนึ่งนี่นะที่จริงๆมันก็ไม่ได้เสียหายเลยถ้าเราจะไปทำเอาสมองหลุดเป็นเรื่องอื่นก่อนไปทำก่อนก็เลยรู้สึกว่างานบริษัทเนี่ยมันถูกต้องทุกอย่างเลยนะถ้าเราจะเข้ามาทำได้พัฒนาตัวเองด้วยบริษัทก็มีความต่อเนื่องด้วยถ้าเจ้านายคนเก่า MD คนเก่าถอยออกมาคนนี้ก็พร้อมที่จะต่อลูกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็win-win ทุกอย่างนะก็ลองแบบสู้กับมันดูสักตั้งหนึ่งซิเอาความโศกเศร้านั้นเก็บเอาไว้ก่อน และเอาความท้าทายใหม่เนี่ยมาเป็นกำลังให้เราเดินไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองแบบกัดฟันแล้ว หักดิบเลยจากนี้ไปจะเข้าทุกวันแล้วจะทำทุกอย่างให้ทำอะไรก็ทำพ่อไม่ต้องเดี๋ยววินทำเองอย่างนั้นแหละ มันไม่ได้ลดเลยครับคือจริงๆแล้วพอสิงไปผมว่าสังคมให้ความสนใจกับผมเยอะขึ้นเยอะด้วยซ้ำมันเป็นข่าวมันเป็นอะไรมากมายงานผมเยอะมากด้วยซ้ำงานดนตรีงานออกไปทำนู่นทำนี่แบบเยอะอ่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมันขาดหายไปเลยรู้แต่ว่าเวลาในชีวิตเรามันน้อยลงก็ออกไปทำนู่นทำนี่ใครชวนไปไหนไปหมดมีอีกวงหนึ่งลุกขึ้นมาทำกันชื่อ The Ghost Cat ตอนนั้นก็ทำใครชวนอะไรทำหมดนะฮะจะไปออกคอนเสิร์ตเดี่ยวจะไปทำอะไรก็ไปหมดจริงๆความท้าทายของมันมีอยู่หลายจุดฮะจุดหนึ่งที่ชัดมากๆทั้งในสายตาพนักงานสายตาลูกค้าสายตาคู่ค้าก็คือผมต้องมา มาเดินตามรอยคนที่เก่งมากก็คือพ่อผม คือเป็นรอยเท้าใหญ่มากที่ผมจะต้องเดินตาม มันก็ท้าทาย แต่ผมก็ไม่เอาเรื่องนั้นมาเป็นปัญหามากนักในการที่ผมจะเดินหน้า ผมรู้สึกว่าก็มองดูแล้วก็มองในแง่ดีว่าพ่อแก่กว่าเรา 30 ปีนะเรามีเวลา 30 ปีให้จากคนนี้ไปเป็นคนนั้น ก็ค่อยๆทำไปแล้วกันวะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าเรื่องความกดดันก่อนว่าโอเคมันมีหลายอย่างมีต้องเดินตามคนที่เก่งมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์การทำงานตรงนี้น้อยมาก ไม่มีบริษัทไหนเลยที่ผมเคยทำงานมานอกจากที่นี่กับ Sqweez Animal เพราะฉะนั้นรูปแบบการทำงานแบบ corporate เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย มันเปลี่ยนโลกเลย ที่นี่เราพูดถึงทุกการทำงานมี work procedure มี work instruction มีมาตรฐานของมัน มีกฎ มีกรอบของมันหมด ทุกอย่างไม่มีการเดา มีแต่ความจริงความชัวร์เท่านั้น ประเมินความเสี่ยง ความปลอดภัย คือมันเป็นอะไรที่คนดนตรีเขาไม่พูดกันอะ ผมว่าผมน่าจะได้เรื่องการสื่อสารเยอะจากการที่ไปท่องโลกฝั่งบันเทิงเยอะก็น่าจะเป็นเรื่องของการคุยกับนักข่าว คุยกับแฟนเพลง คุยกับคนดูคุยกับอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้skill เรื่องการ communicate ของผมมันมั่นใจมันไม่ได้ประหม่ามากนักที่เราจะยืนต่อหน้าคนเป็นร้อยเป็นพันคน แล้วก็พูดความรู้สึกเราออกไปอะไรเงี้ยสิ่งที่เราอยากจะพูดเนี่ยมันส่งต่อไปถึงคนจริงๆไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็น skill ที่ผมได้มา ก็อาจจะเป็นเรื่องของ leadership ที่ผมมี เพราะว่าอยู่ในวงผมก็อยู่ข้างหน้าสุด ผมก็ต้องคอย conduct ว่าใครควรจะทำอะไร การดีไซน์โชว์ผมก็เป็นคนคิด เราก็มีการเตรียมตัวก่อนอยู่แล้วก่อนจะไปเล่นแต่ละโชว์แต่ละโชว์ว่าเราจะนำเสนอยังไง มีก่อนมีระหว่างมีหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มัน apply กันได้งานที่บริษัท FlowCo ก็จะมาในรูปแบบคล้ายๆอย่างนั้นอยู่แล้ว คือการเตรียมตัวที่ดี แล้วก็แน่ใจเลยว่าตอนที่เราเตรียมตัวแล้วเนี่ยพอไปทำจริงๆ เราจะทำยังไง แล้วผลหลังจากนั้นเนี่ยก็มาสรุปกันหน่อยซิว่าทำอะไรดีไม่ดี มันมีstep ของมันอยู่แล้วฮะ ใช่ครับ คือตั้งแต่ผมตัดสินใจมาตรงนี้ผมก็limit งานโชว์ของผมให้เหลือแค่เดือนหนึ่งไม่เกิน 4 ครั้ง คืออาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เหนื่อยเกินไป แล้วก็เงินตรงส่วนนั้นไม่ได้หายมากเกินไปสำหรับสมาชิกคนอื่นๆด้วย ไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยเพราะผมว่าเราก็ทำสิ่งดีๆ มาเยอะแล้วเหมือนกันที่มันตื่นเต้นท้าทายแล้วก็ไปตามฝันของเรา แล้วก็มันเหมือนกับเราใช้ชีวิตแบบอย่างที่เราชอบมาสักพักหนึ่งแล้ว ความฝันเหมือนกับประสบความสำเร็จแล้วใช่ แล้วก็สูงไปกว่าตรงนี้เนี่ยคือตรงไหน อันนั้นผมก็ยังไม่ได้มีความฝันที่สูงไปกว่านั้นในโลกของดนตรีนะเราอยู่ในจุดที่เราชอบแล้วทำสิ่งที่เราชอบแล้ว แล้วก็คิดต่อไปว่าโอเค เราจำเป็นที่จะต้อง keep ไอ้ความสุขนั้นในรูปแบบเดิมๆอย่างนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วมันจะมีความท้าทายอะไรในเมื่อจริง ๆ แล้วไม่ว่าจะคุยด้วยภาษาอะไรภาษา ศิลปะเราก็ไม่ควรที่จะต้องทำอะไรซ้ำๆเนาะเราก็ควรต้องทำอะไรที่มันใหม่อยู่เรื่อยๆมันก็คือเป็น DNA ของ Sqweez Animal เหมือนกันเพลงยังไม่เคยซ้ำกันสักเพลงเลยที่ทำมาถ้าเราจะต้องคงไว้ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนเดิมจะต้องสื่อสารกับคนดูแบบเดิมๆเล่นแบบเดิมๆเล่นบ่อยเหมือนเดิมผมว่ามันก็ไม่ใช่อีกแหละมันจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตสักเท่าไหร่พอถามว่าเสียดายไหมผมก็คิดว่าไม่เสียดายเพราะผมก็ไม่ได้พยายามกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วกลับกันมันกลับรู้สึกว่าในจำนวนเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถใช้มันยังไงให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดกับด้านเพลงมันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งแล้วก็คือเรื่องการจัดสมดุลว่าโอเคเรื่องเพลงเราก็ไม่ทิ้งนะเรื่องงานเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันในเวลาที่มีตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มัน work มันกลายเป็นความท้าทายกลายเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำก็เลยไม่มีเวลาได้เสียดาย คือมานั่งคิดโอ๊ยเสียดายจังเลยไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือผมไม่มีเวลาให้เสียดายเลยคือเวลาแค่จะจัดสมดุลสองอย่างให้มันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ท้าทายแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะก็สนุกนะจะว่าไปสนุกก็สนุกแต่ก็เหนื่อย